สวัสดีสวีดัสครับท่านผู้ชมครับ ผมพาไปดูขุมทรัพย์ ไม่ใช่ขุมทรัพย์ ขุมที่มันแบบว่าเราผมก็ไม่เคยเจอนะว่า การที่เราจะไปเก็บหอยกว่าจะได้มาแต่ละตัวนั้น มันเป็นอะไรที่มัน หาได้ยากมากกว่าจะได้แต่ละตัว แต่วันนี้เราบังเอิญไปเจอ หอย ซึ่งมันอยู่รวมกันเป็นฝูงอย่างเยอะเลย พร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไป ยังไง โอ้หอยเยอะแยะหอยเต็มเลยอู้ นี่ เร็วหอยเต็มเลย
ลวงหอยลวงหอย ตัดเท่ลวงหอยนี่
ท่านผู้ชมดูดิ
โอ้
อุ้ยดูดิ
เอาอันนั้นมาใส่
เฮ้ยนี่กระสอบเต็มเลยเร็ว
โอ้
เร็ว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  นี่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 กระสอบนี่
ยากเลย
นี่นี่เต็มเลยนี่
ตายแล้วตายแล้ว
นี่ นี่กระสอบนี่
เดี๋ยวก่อน
นี่เกิดดูเต็มเลยเห็นไหมนู่น
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ โห ดูเต็มเลยนู่น
ยาแน่ พอแล้วครับเอาตัวใหญ่หน่อย
โอ้ โห
ตาให้เมื่อตา
นู่นนู่นดูดิมันเป็นกองเต็มเลย
จะให้เมื่อ
เดี๋ยวหอยที่บ้านผมมาแล้ว
หนาวหนาวอ่ะ
หลายวันผมไปเอาไปไว้หลายวัน
มันเอาอ่ะ ท่านผู้ชมครับนี่มันกองเต็มเลยตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยกองเต็มเลย
ใช่ไหม
ใช่
หอยกองเต็มเลย
ลืมมาแช่ไว้หลายวันเด้า
เออ
ไม่ได้ล้างไง
ว่าน้ำมวดพื้นด้วย
เอา
หอยเต็มเลยครับท่านผู้ชมหอยเต็มเลย
ไม่ได้ล้าง เอาไว้ในกระมังหลายวันลืม
โอ้ ไม่มันเยอะจริงมันกอง
ครับนี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับเป็นฟอร์เลยครับดูตัวนี้ด้วยครับนี่
กันอยู่ตรงนี้นั่น เฮ้ยพี่ทำไมน้ำเริ่มทะลักออกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอากาศเอ้ยดูดิ นี่นี่นี่ดูดิอากาศดูดิโอ้
เดี๋ยวครับดูครับดูนะครับนี่ครับ
ตัวเบลอเลยเนี่ย จับแล้วโอ้
ไปหมดก็เรา
โอ้ยมีความสุขเหมือนผมไหมครับ
โอ้
อันนี้ก็ล้วงหอยแล้ว
โอ้โอ้ดูดิ
ตัวใหญ่ด้วยครับ
โอ้
ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ โอ้อากาศ
นี่
โอ้ท่านผู้ชม
น้ำตัวทุบๆเอง
นี่นี่นี่
ไปทะลึกไปทะลึกแต่อันนี้คือ
โอ้ดูดิ
เกิดเลย
โอ้เต็มเลย
ดูครับดูครับเนี่ยนี่ไม่ได้แช่นะเนี่ย
โอ้ดูมันเป็นกองเลยดูดิ โอ้
มันมาเองนะนี่
เต็มเลย
ไม่เหมือนหอยที่บ้านผมใส่ในกระมังแล้วลืมเน่า
โอ้อากาศเอ้ยทำไมหอยเต็มเลย
ปาติโท้
โอ
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่เชื่อเลยพระเจ้าเลย
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมากเลย โอ้
จำคนคือในเวลานี้เขาจำเสียนอนจำเสียไตร
มันหาง่ายขนาดนี้ ดูดิหาง่ายขนาดนี้เลย
จำเสีย น้ำมันจะละอองเนาะ
ฮะ
เอ๊ะ
หอยมันหาง่ายขนาดนี้เต็มถุงแล้วนี่
โอ้ตายแล้ว
บ้านนอกเราเนาะเป็นอย่างนี้นะ
โอ้
บ้านผมเป็นอย่างนี้นะครับ หอยบ้านผมสะอาด เนี่ยน้ำไหล
<laughs>
หอยมาผมเหม็น
ไปใส่กระมังไม่นานมั้ง
เรามาชมทีมงานล่าหอยมาแล้วนะครับ
หอยจนเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าที่เราไปเมื่อกี้เราเก็บมายังไม่หมด
เก็บหมดเลยรถกระบะ
โห
ครับ
นี่ไปงมมายังไงเนี่ย มาบอง มันอยู่ยังไงเนี่ยทำไมไปเจอมันเต็มเลยเนี่ย ไปเจอ ชื่ออะไรครับเดี๋ยวขอชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร ชื่อจูอาร์ตเนาะ
จูอัด
ดูดิครับท่านผู้ชม โอ
นี่ครับ
้
หนักครับเนี่ยหนักครับ
เนี่ย จับน้ำเปล่าน้ำออกยัง โอ้โอเคโอเค สุดยอดจริงๆ